สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ โอ๊ยเบิ่งยุงกัดเต็มหน้าเต็มตา วันนี้เรามาหาเห็ดนะคะ เห็ดของเรา เป็นเห็ดรวมนะคะ แคทบ่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนต้นอ่ะ ก็เพิ่งแบบ ที่บอกยังไงนึกได้นะคะ ว่าอยากถ่ายเบิ่งยุงกัดหน้าเต็มเลย อันนี้เราก็ได้เห็นเห็ดอีกแล้วนะคะ เห็นหลายหม่องเลย <laughs> แต่ก็เพิ่งคิดสิว่าแบบมาถ่ายอยู่หม่องนี้นะคะ นี่ โอ้ย อยากเก็บ <coughs> เราก็มาเข้าป่าเข้าดงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดรวมมิตรนะคะ จะเป็นเห็ดนี่แหละที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็เก็บมาแล้วแหละ เก็บแล้วเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ยังบ่เก็บนะคะ มันก็บ่เห็นเป็นหมู่ดอกเนี่ย อันนี้เดี๋ยวก็สิกลับไปเบิ่งกล้องหลังนะคะ ว่าสิได้หลายได้น้อย เดี๋ยวไปชมกัน นี่นะคะ ดอกเห็ดที่เราเห็นแล้ว แล้วเราก็กำลังจะเก็บมัน อันนี้แคทก็ใช้มือเปล่าเก็บนะคะ เพราะว่าลืมเอามีดมานำ บ่แม่นลืมดอก บ่ได้เอามาเลยแหละ นี่นะคะ คัน เราก็เดินต่อนะคะ เราเก็บแล้ว เราบ่เคลียร์พร้อม เราไม่เคลียร์นะคะ เราเล่นแบบ สิว่าแนวใด บ่เคลียร์ดีกว่า ย่างกับซ้ำเสะซ้ำซะ ว่าซั่นเด้ อันนี้ก็จักสิเห็นอีกอยู่บ่เด้อ น่ะ เห็นอีกแล้ว มันก็สิลี้อยู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ซุมเจ้าเห็นบ่ มันสิลี้อยู่แนวนี้แหละ เราก็แงะเอา นี่ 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 ก็ชุบ แล้วก็เห็นอีกแล้วนะคะ นี่ เห็นนำบ่ จ๊ะเอ๋ อันนี้เขาก็เอิ้นเห็ดเผิ้งกระจร ขจร จักแหละ นี่เด้อ สวยนะคะ นี่ในกระคุ ก็เป็นเห็ดรวมนะคะ มาหาทีหลังเขาก็พอได้อยู่เด้ นี่เด้ อีกดอกหนึ่งน้อยๆ นี่ ว่าสิลุกหนี <laughs> เพิ่นเห็น ยุงกะหลาย โอ้ย เล็บหัก ยุงกะหลายแฮง ย่างต่อนะคะ ย่างต่อก็แบบบ่เคลียร์ นี่เด้ มันเป็นเห็ดหยังบุ จัก อันนี้ก็เน้นเผิ้งจร เห็ดเผิ้งกระจรกินแซ่บนะคะ ไผว่าบ่แซ่บ ไผเคยกิน มันก็เป็นเห็ดรวมนะคะ เออ เราก็สิมาเคลียร์หาจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็บ่มีคนถือกล้องเนาะ ก็ถือเองถ่ายเองนะคะ วันนี้ เราก็มาเจออีกแล้วนะคะ หลบอยู่นี่เด้ ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ หายากอยู่ คันว่าเป็นเห็ด เขาสิเอิ้นอิหยัง นี่ ถ้าเป็นเห็ดอันนี้ก็สิเริ่มหาง่ายแน่ มันบ่อม บ่หยัง บ่อม โอ๊ย <laughs> บ่อมว่าซั่น มันหาง่ายนะคะ มันบ่มืด มันบ่ลี้ นี่เด้ อีกดอกหนึ่ง นี่เด้ แต่มันดอกน้อยอะ น้อยพอดี คำน้อยๆ แต่เห็ดมันน้อยเนาะ เฮ็ดแนวใดได้ เราก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะคะ แถวป่า อันนี้ก็เป็นป่าหลังบ้านแคทเองนะคะ ป่าหลังบ้าน กะหันหลังใส่เฮือนก็สิเห็นโลดดอก เป็นป่า อันนี้เราก็เห็นอีกแล้วนะคะ เราก็จะวนเวียนอยู่รอบๆ เออ ห่วย รอบๆ นี้นะคะ เกิบกะขออภัยในความที่อีแตะนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ เราเจออีกแล้วนะคะ มันก็จะมุดอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แล้วเราก็เจออีกแล้วอยู่ตรงนู้น นี่ค่ะ เห็นบ่ ก็คือสิบ่เห็นหรอก มันมืดเนาะ เราก็จะเอามาให้ดูใกล้ๆ นะคะ นี่ค่ะ มันดอกน้อย น้อยแฮง ขอเด้อดอกนี่ แล้วก็ดอกนะ มันคือพ้อแต่ดอกน้อยแท้รอบนี้ นี่ดิ นี่นะคะ เราก็เก็บมันมาอย่างนี้ มันก็สวยนะคะ ก็สวยกันอย่าง นี่ อันนี้เขาก็มาเก็บเห็ด เก็บเห็ด หาเห็ดหาหอน กลับมาจากนู่นเราก็มานี่นะคะ มานี่ มาฮอด สิว่าแนวใด มาฮอดเมื่อคืน มาฮอดเมื่อคืนนี่ก็ตื่นเช้ามาก็ขึ้นป่า ขึ้นเขา ขึ้นดง เออ ท้อง เฮาก็เข้าป่านะคะ เข้าป่าหาเห็ด กลับมาก็ยัง <coughs> มาหาเห็ดนำแหละ เห็ดมันแซ่บ เห็ดป่าเห็ดเขา เขาบอกว่าคันเห็ด เฉพาะเห็ดเผิ้งกระจรบ่ โลละ 500 พุ้น ซุมเจ้าเอ้ย หากินยาก หาเคาะเล่นไปทั่วแล้ว โอ้ นี่ก็จักเห็ดหยัง แต่ว่าบ่เอานะคะ บ่ฮู้จัก แล้วก็บ่กิน บ่เคยกินนะคะ นี่ก็เห็นอีกแล้ว แต่มันดอกน้อยแฮงเนี่ย <laughs> เสียวกะลิตน มันดอกน้อย น้อยคัก แล้วก็เห็น แล้วก็มีเห็ดแอบแฝง เขาเอิ้นเห็ดน้ำหมากบ่อันนี้ นี่เด้ นี่นะคะ สวย แต่ดอกนี่แหม โอ้ นี่ต้นเด้ เอาหาดอกใหญ่ๆ ข่อยบ่ได้บ่ ดอกเห็ดเด้อ บ่แม่นอย่างอื่น นี่นะคะ แล้วก็ไปหาต่อ เออ ห่วย เหยียบเห็ดหยังเหรอ อันนี้เราก็ย่างหาเห็ดนะคะ ย่างหาเห็ดหาฮอน เราก็เคลียร์บ้างอะไรบ้างนะคะ ทีแรกก็เราก็เก็บเก็บเก็บแล้วเราก็เดินหนีนะคะ อันนี้เราก็นั่งบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้าเห็นเราก็ไม่ได้ยืนตลอดเนี่ย นั่งให้ยุงกัดหน้านะคะ ตอนนี้ยุงกัดเต็มเลยแหละ ก็ถือว่าบริจาคเลือดไปนะคะ เพื่อแลกกับเห็ดนะคะ เราก็บริจาคเลือดไป ไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่แล้ว กะได้กินหลายโตเติบแล้วเนาะ อันนี้เฮาสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเฮายังบ่ฮู้เลย เบิดหม่องมันหรอบ่ ก็บ่เห็นเลยบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นแบบ สิว่านะ ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อมันออก ปกติสิ โอ้ เหม็นปลาแดก ปกติสิ อีกฝั่งหนึ่งมันสิออกนะคะ แต่อันนี้ก็ออกอยู่ทางหลังเทิง หลังบ้าน หลังเฮือนแคทนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าซั่น อันนี้หมากหยังบุ มีเบิดค่ะ กลิ่นปลาแดกอันไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นโชยโรยโหยมาแล้ว นี่นะคะ ดอกใหญ่มัน โอ้โห สวยจ้าสวย เจอแล้วค่ะ อีกดอกหนึ่งอยู่พุ้น น้อยๆ นี่นะคะ สวยงาม นี่ก็มือเข้าป่าเข้าดงนะคะ ดอกเห็ดอันสวยงาม บรือ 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 เดี๋ยว เฮ้ย นี่เด้ลูกมัน เกือบเหยียบลูกมัน นี่เด้ อันนี้เขาก็สิไปเอาอีกดอกนึง นี่นะคะ นี่ อีกดอกนึง ก็จ้อยจ้อย เห็ดก็ได้ สิมาจ่อยคือคนบ่ คนบ่จ่อยนะ เดี๋ยวนี้ มีแต่คนบอกว่าอ้วน อ้วน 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 ยอมรับตัวเองนะคะ ช่วงนี้อ้วนค่ะ อ้วนแฮงอยู่ ตก อันนี้ก็บ่มีแนวถือกล้องนะคะ มันก็ตกโรยปกจังซี่ล่ะ แล้วก็ขออภัยในความไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีขาตั้งกล้องนะคะ แนวจับกล้องก็บ่มี <laughs> เราก็เจออีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ดอกนึง นี่ อันนี้ก็ดอกนึง นี่ อ้วนตุมุอยู่นะคะ ก็เก็บ หม่องนั่งก็มีอีกดอกนึง นี่ โอ้ โอ้ย แข็ง ตอนนี้เราก็เหมือนจะนอนเอาแล้วนะคะ นอนเก็บเห็ดแล้วนะคะ สภาพ ชุบ สวยเวอร์วังอลังการนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ผลลัพธ์ที่ได้ มาจักชั่วโมงแล้วดู ฮอดชั่วโมงยังดู ยังบ่ฮู้นะคะ เคลียร์เบิ่งก่อน จังได๋ว่าเหยียบ จังได๋เพิ่น เอ๊ะ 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 ว่าซั่น เห็ดมันสิบอกจังซี่บ่ <laughs> เหยียบข่อยแล้วติ คันมือนะคะ ยุงกัดมือว่าซั่น แหล่ ช่วงนี้ทั้งแหล่ทั้งอ้วนนะคะ ขออภัยในความที่แบบไม่สวยไม่น่ารักนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว คิดหลายนำแหละ ก็เลยได้อยู่ในสภาพนี้นะคะ คิดหลายมันสิจ่อยเอิน จ่อยอยู่แหละ น้ำหนักแคทลงอยู่นะคะ แต่ก็บ่ถือว่าลงหลาย เพราะว่ามี สิบอกจังได๋ล่ะ มีคนอยู่เบื้องหลังอยู่นะคะ เบื้องหลัง จักเบื้องหลังอะไรดอก ก็เว้าไปซั่นละ ให้งงๆ สับสน มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกัน มาฟังแคทสุเลสุลาย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า นี่เห็ดดำๆ นี่เขาเอิ้นเห็ดหยังบุ แต่มันก็สวยดีนะคะ นี่ ก็สิว่าเห็ดยูคาแหละ มันหนักสวยนะคะ มันสวย สวยแฮง แต่หากบ่เอานะคะ มันเหม็น ในการที่เรานั่ง เราก็จะเห็นเห็ดเผิ้งกระจรนะคะ แต่ว่าทำไมมันอยู่เลิกแท้ล่ะ เลิกบ่ มันแม่นบ่ เฮ้ย มันก็ใช่จริงๆ นะคะ แต่ว่ามันเหี่ยวแห้งเกินไปนะคะ เราก็ข้ามไม่เอานะคะ มันน้อยโพด เห็นเห็ดนำแคทกะบอกแคทเลยเด้อ เห็ดว่าซั่น เห็ดจ้า เห็ดว่าดิ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปหาเห็ดก่อนนะคะ ก็ก่อนสิจบคลิปกะ เห็ดแคทกะได้ส่ำนี้นะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้หลายกว่านี้บ่นะคะ ก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่สิจบคลิปไปก็มีได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กะถ้าว่าได้เพิ่มหรือได้หยังกะเจอกันอยู่บ้านนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปต่อที่บ้าน อันนี้ก็เห็ดหยังบุ ละงาก เห็ดผีเบื่อ คันสิให้เว้ากัน ก็เท่านั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็ยูทูบสาวแคทพ่วงซิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แคทเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำเด้อจ้า อยากให้แคทเฮ็ดคลิปหยังกะบอกมาได้ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ